สนับสนุนโดย SME Shipping บริการส่งสินค้าระหว่างประเทศ รับถึงที่ทั่วไทย ส่งไกลทั่วโลก โทร 02 105 7777
ครับมาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะครับ
ช่วงสุดท้ายของเรา
ช่วงนี้นะครับช่วงตอบคำถามนะครับ หลายท่านทำ e-commerce ทำ eBay แล้วประสบปัญหาว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไงก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ SMS เบอร์เดียวกันได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
คุณนุ้ยครับสัปดาห์นี้มีคำถามอะไรเข้ามาไหมครับ
เพียบเลยค่ะแล้วคำถามนี้ฮอตมากเลยไม่เอามาถามไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ ครับ เป็นคำถามที่เกี่ยวกับความร้อนเหรอครับ คุณนุ้ยครับ
โอ้ยิ่งกว่าความร้อนเลยค่ะ
ยิ่งกว่าความร้อนเป็นยังไงครับ
ถามว่ารหัส
คุณนุ้ย
PayPal ของอาจารย์โจคืออะไร
ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบแรกเป็นคำถามแรกที่อาจารย์ตอบไม่ได้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็จากที่
งั้นคำถามที่สองต่อเลยไหม
สอนมาหลายปีแล้วนะครับเป็นคำถามที่ตอบไม่ได้ โอเคต่อเลยครับ
ไม่เคยเผลอเลย
ขอบคุณครับ อันนี้นี่โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่น
อาจารย์เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับเนี่ยคำถามนี้มาได้ยังไงนะครับ
คำถามนี้เลยค่ะจากคุณวนิดาบางเขนเนี่ยค่ะถามว่าเคยสมัคร
ครับ
eBay แล้วก็ PayPal มาแล้วค่ะอาจารย์นานแล้วแหละนานจนจำไม่ได้
ครับ ดูจากคำพูดของน้องนุ้ยก็รู้ว่านานจริงๆนะฮะ
ถามว่าจะกู้ได้ไหมหรือต้องทำใหม่ทำยังไงคือแนะนำหน่อย
อ๋อ PayPal eBay ก็คือ
อืม
PayPal เนี่ยเป็นธนาคารของ eBay ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
ทั้งสองอย่างนี้ที่ลงทะเบียนมาหลายปีแล้วอาจารย์หลุยครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่า ลืม password ไปละ
หรือพอตรวจแล้วถ้า
กู้ได้ไหม
เราจำอีเมลที่เราลงทะเบียนได้ก็พอกู้ได้
ครับก็แปลว่าเราจะให้ส่ง
ครับแต่ถ้า
password ใหม่ไปที่
ใช่
อีเมลเรา
อืม
แต่ถ้าจำไม่ได้เลย
ใช่ไหมครับ ไม่ได้เลยคือแบบว่าบ้องแบ๊วไปเลย
ไม่ได้อะไรไม่ได้เลย ก็คือ ลืมไปเลย
อาจารย์
<laughs> สมัครใหม่สมัครใหม่เลย
ลืมไปเลย แม้แต่ตัวเองยังจำไม่ได้ตกลงฉันชื่ออะไร
<laughs> เพราะว่าก็นานมาแล้วนานจัดเนี่ยแบบจำอะไรไม่ได้ก็ไม่รู้จะแก้ไงจริงๆนะครับ
อ๋อ อืม
อ๋ออย่างนั้นก็คื
ก็ขอให้เปิดอีเมลใหม่แล้วก็สมัครใหม่เลยครับ
อทิ้งไปเลย
แต่
ครับ
เอาใหม่เลย
ยังอุตส่าห์จำได้นะว่าเคยสมัคร
แต่จำได้ว่าสมัครไว้
แต่ถ้าพอกู้กลับมาได้แล้วให้อาจารย์ตรวจดูก่อนว่า
ครับ
เรียบร้อยหรือเปล่านะครับตรวจสภาพดูว่าคุณลงทะเบียนถูกต้องไหม
ตรวจสภาพดู ครับ
อื
นะครับใช้ชื่อจริง
ครับ
ม
นามสกุลจริงหรือเปล่านะครับที่อยู่ตามบัตรประชาชนหรือเปล่า
ครับ โอเค
อาจารย์จะตรวจให้นะครับ
ไป นะครับคราวนี้คำถามที่สองครับน้องนุ้ยครับ
ครับ
เหมือนรู้เลยค่ะว่าคำถามที่สองคืออะไร
ยังไงครับ
พูดเรื่องชื่อนามสกุล
ชื่อนามสกุล
นี่เลยถามว่าเปลี่ยนนามสกุลมาออกเรือนมาค่ะ
ออกเรือนนะครับ
แล้วจะต้องแจ้ง eBay ไหมกับนามสกุลใหม่หรือใช้ฐานข้อมูลเดิมเลยยังไงอย่างนั้นเลย
คือถ้ามีการเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนนามสกุลต้องมีการแจ้ง
อืม
eBay ไหมหรือว่าเปลี่ยนที่อยู่ต่างๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องแจ้งไหมครับอาจารย์
ถ้าเป็นที่อยู่นะครับเราสามารถเปลี่ยนเองได้
เปลี่ยนเองเลยเข้าไปในระบบของ
นะเปลี่ยนที่อยู่ตามบัตรประชาชนใหม่เนี่ยเปลี่ยนได้เองนะครับส่วนชื่อนามสกุลนี่เปลี่ยนไม่ได้ด้วยตัวเองต้องแจ้ง
eBay ครับ อ้าว
eBay
แจ้งยังไงอาจารย์
แจ้ง eBay ก็ไป customer support นะครับแล้วก็เข้าตรงนั้นบอกว่าเราขอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
ครับ ครับ ครับตรงนี้เนี่ยใช้เวลานานไหมหรือว่ายุ่งยากไหมอาจารย์
นะครับแล้วก็ ไม่ยุ่งยากครับก็เพียงแต่คุยกันแล้วก็ส่งเอกสารไป
ครับ
เอกสารใช้อะไรบ้างคะอาจารย์
เอกสารก็อ้าวก็ถ้าเรามีทะเบียนสมรสก็คือเราเปลี่ยนนามสกุลนะครับหรือถ้าคุณเปลี่ยนชื่อมันก็จะมีใบเปลี่ยนชื่อมา
ใบ ครับ ครับ
เรียกว่าใบเดิมที่เป็นชื่อเดิมแล้วก็มีใบ
เป็นของราชการ
ครับ
ใหม่ที่เปลี่ยนคือส่งไป
ครับ ครับ
สแกนแล้วก็ส่งแนบไฟล์
แล้วเราทำไมถึงต้องแจ้งอาจารย์ก็มันไม่เป็นไรนี่ก็ทำธุรกิจไป
หรือถ้าไม่แจ้งก็ทำธุรกิจไปอย่างนั้นก็ได้นะครับครับแต่ว่า
เหรอครับ แล้วเขาจะมีการตรวจสอบอะไรไหมอาจารย์
เขาก็ ถ้าคุณไม่ไปแจ้งเขาเขาก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรนะครับแต่ถ้าคุณเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมานะครับเกิด
อ๋อ ครับ
ถูก suspension เขาขอบัตรประชาชน
อ
ตอนนี้บัตร
ื ม
เราบัตรเก่า
หรือสงสัยว่าเอ๊ะเราเป็นตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
บัตรเก่าแล้วถ้าหมดอายุ บัตรใหม่เกิดเปลี่ยนนามสกุลก็ใช้ไม่ได้
ครับ ครับ account นั้นอาจจะโดนหยุดบัญชีไปตลอด
นะครับนั้นจริงๆแล้ว น่าจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็แจ้งไปเมื่อนั้น
อ๋อก็คือเรื่องของชื่อนะครับเรื่องชื่อเนี่ย เรียกว่าอะไรอ่ะต่างชาติเนี่ยอเมริกาเนี่ยไม่ค่อยมีใครเปลี่ยนชื่อกันเท่าไหร่เนาะ
ใช่ใช่ชื่อปกติคนเขาไม่เปลี่ยนกันแต่คนไทยเปลี่ยนบ่อยครับ
แต่นามสกุลเนี่ยเป็นไปได้นะครับนะเพราะฉะนั้น เป็นยังไงอาจารย์
นะ พอมีใครทักปุ๊บโอ้โหเปลี่ยนละ
ทักเปลี่ยนเลย
หมอดูทักก็เปลี่ยน
ไม่งั้นพอเปลี่ยนไปครั้งหนึ่งปั๊บหมอดูอีกคนทักแล้วทำไงอาจารย์
เปลี่ยนอีก
เปลี่ยนอีกเปลี่ยนไปเป็นมาตอนนี้งงแล้ว
งงละชื่อเดิมชื่ออะไรจำไม่ได้
ตอนนี้ตกลงผมชื่ออะไรครับอาจารย์ครับอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
นะ
<laughs> ตอนนี้ต้องควักบัตรประชาชนมาดูโอ้ยผมชื่อนี่เองอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับ
เปลี่ยนบ่อยเกิน
น้องนุ้ยมีอะไรเสริมไหมอาจารย์ มีอะไรเสริมไหมครับน้องนุ้ย
นั้นใครที่จะเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะ
ก็
ครับ
ครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยก่อนสมัคร eBay นะครับครับแนะนำ
ครับ
ถ้าหมอดูไม่มาทักอีก
โอเค ครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือหยุดให้คนมาทัก <laughs> ไม่ก็ไปถามเรื่องอื่นอย่าไปถามเรื่องชื่อเดี๋ยวเปลี่ยนอีกนะครับ
นะคะ ก็เคลียร์นะคะสำหรับ 2คำถามคือสมัคร
ครับ
eBay แล้วก็ PayPal ไว้ลืม password ก็ถ้าจำอีเมลได้กู้ได้ค่ะส่วนอันที่ 2เปลี่ยนชื่อนามสกุลต้องแจ้งไหมอาจารย์ฟันธงว่าแจ้งดีกว่าค่ะเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของเรากรณีเกิดปัญหาจะได้
ครับ
เลือกเอกสารจะได้แบบเรียบร้อยค่ะเคลียร์เนาะ
ครับผมเยี่ยมมากๆโอ้โหผมตื่นเต้นมากๆเลยตั้งแต่ต้นรายการวันนี้เลยนะครับว่าโอ้โหแต่ละหัวข้อของเรานี่เรียกว่าหลายคนเซอร์ไพรส์เลย
แต่สัปดาห์นี้มันเข้มข้นมากเลยอาจารย์มันจบแล้วเวลา เซอร์ไพรส์แต่ว่านี่แค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นเอง
นะครับน้องๆที่ประสบความสำเร็จ ใช่ครับถ้าอยากรู้เต็มๆครับน้องนุ้ยครับ
ถ้าอยากมาเต็มๆเลยค่ะ วันเสาร์ค่ะเรามีสัมมนาดีๆแบบนี้ให้ความรู้เต็มๆเลย3ชั่วโมงค่ะ2รอบด้วยกันนะคะแค่พิมพ์ชื่อแล้วก็นามสกุลค่ะส่งมาที่เบอร์ 4221309 ค่ะ
ครับ
หรือท่านที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลหรือไม่สะดวกเดินทางมานะคะก็สามารถส่งเข้ามาเบอร์เดียวกันนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะโทรกลับไปเองค่ะว่าท่านอยากจะเข้ามาร่วมสัมมนาที่นี่หรือจะเรียนออนไลน์ค่ะ
ครับเหมือนเดะใช่ไหม
ง่ายๆนิดเดียวเหมือนเดะเหมือนเดะเหมือนนั่งอยู่ที่นี่เลยค่ะอาจารย์ชัดแจ๋วเลยค่ะนึกอยู่อุบลนึกดูแล้ว
นะครับ ครับ ใช่แล้วนะครับก็รอบเช้า9
ชัดเลย
โมงเช้า รอบบ่ายบ่ายสอง
บ่ายสองนะคะ
นะครับก็ที่อาคาร
เดินทางก็สะดวกสะดวกมากเลยเดินทาง
JJ Outlet ทางไหนดีครับแนะนำ
รถใต้ดินค่ะสถานีนะคะกำแพงเพชรทางออกประตูที่1ค่ะเดินมาประมาณ100เมตร150เมตรก็จะเจออาคาร
ครับ
JJ Outlet ละค่ะเดินขึ้นมาชั้น 3เลยพบกับเรา 3คนแน่นอนค่ะ
ครับ ชั้น 3 พบกับเรานะครับ
ร่วมฟังสัมมนาฟรี eBay รวยออนไลน์รายได้หลักล้าน ทุกวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณอาคาร JJ Outlet ชั้น 3 ส่ง SMS สำรองที่นั่งพิมพ์ M แล้วตามด้วยชื่อและนามสกุล แล้วส่งมาที่ 422-1309 รับจำนวนจำกัด 100 ที่นั่งเท่านั้น
ก็สัปดาห์นี้เวลารวดเร็วมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราฝาก
ใช่แล้ว แต่ ตอนท้าย
คลิป
วันนี้มีคลิปอะไรที่แบบประทับใจอีกไหมคะ
ครับ อาจารย์หลุยครับคลิปอะไรดีครับวันนี้ครับ
สัปดาห์ที่แล้วชอบมากเลย
คลิปเกี่ยวกับเรื่องรถตัดหญ้า
ครับ รถตัดหญ้าว่า
มันจากประเทศอะไรนะ
ของที่เป็นโฆษณาในเบลเยียมใช่ไหม
เป็นโฆษณาของเบลเยียมครับครับ
ในประเทศเบลเยียมว่า eBay ในประเทศเบลเยียมเนี่ยเขาโฆษณายังไง
รถตัดหญ้าชุดแต่งงานกล้องถ่ายรูป
อะไรที่อยู่ในใต้บันไดเอามาขายใน
ที่
eBay
ขายได้หมด
ในห้องเก็บของ
ได้หมดเลย
เลย
นะครับได้หมดเลย
อยากดูแล้ว
นะครับเยี่ยมเลยนะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันหลังรายการ
เนาะ เดี๋ยวดูพร้อมกันส่วนสัปดาห์นี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
นะครับ ครับ สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
Certaines choses parfois vous manquent? Ailleurs, ces mêmes choses sont oubliées? Donnez à vos objets une seconde vie. Vendez, achetez, achetez, vendez, c'est simple sur ib.be.